ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 2 นะครับของ Thought Experiment Simulator เกมที่นำเอาการทดลองทางความคิดเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบที่เรียกได้ว่าย่อยง่ายแล้วกันนะครับ ซึ่งทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าเฮ้ยการทดลองนั้นฉันอยากจะทำแบบนี้นะ ส่วนการทดลองเนี้ยฉันอยากจะทำแบบนั้นนะ คุณผู้ฟังสามารถเลือกได้ตามใจเลยนะครับสำหรับ EP ที่ 1 ครับเราได้คุยกันไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู ไปดูตอนนี้ได้เลยครับ ผมขึ้นลิงก์ไว้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ใน EP ที่1เนี่ยเราคุยกันเป็นถึงเรื่องของ trolley problems นะครับหรือการทดลองเรื่องรถไฟนั่นเอง ที่มีการทดลองที่รถไฟเนี่ยกำลังจะแล่นผ่านทับคน 5 คน ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ฟังก็มีอำนาจในการสับราง และทำให้มันไปชนคนเพียงแค่คนเดียว ซึ่งคุณผู้ฟังจะทำไม่ทำเนี่ยก็บ่งบอกได้ถึงความคิดและก็ไอเดียต่างๆ นานาถึงความถูกต้องศีลธรรมจริยธรรมภายในตัวคุณผู้ฟังเอง ทีนี้ครับคราวนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง BuridansAss นะครับหรือว่า Ass ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงก้นแต่อย่างใดแต่หมายถึงลาครับผมส่วน Buridan เนี่ยก็เป็นชื่อของนักปรัชญาที่ตั้งคำถามนี้ขึ้นมา มาดูกันครับว่าเขากล่าวถึงอะไรบ้าง โอเคครับ BuridansAss นะครับเป็น thought experiment ครับผมที่ทำให้เห็นถึง paradox หรือว่าผมใช้คำว่าปริศนาแล้วกันเป็นอะไรบางอย่างที่วนเวียนเวียนวนไม่จบไม่สิ้น ถึงลาตัวหนึ่งครับที่เรียกว่ามีความหิว และเขาก็อยู่ระหว่างตรงกลางระหว่าง2เฮกองฟางเนาะกองฟางทั้ง2กองเนี่ยที่มีความเหมือนกันมากๆ แล้วเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะไปกองไหนดีจนสุดท้ายเนี่ยมันหิวตายครับผม ซึ่งสิ่งที่มันเน้นนะครับหรือสิ่งที่ไฮไลท์ในเรื่องนี้เนี่ยก็คือ DecisionMaking ครับเมื่อเจอทางเลือกที่เรียกว่าน่าสนใจทั้งคู่แล้วก็เหมือนกันเนี่ยคุณจะเลือกยังไงล่ะ มาดูกันครับว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเจอกับใครบ้าง 3 คนเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเปลี่ยนไปนิดนึงคนแรกครับโอ้อันนี้ก็คุ้นๆนะครับโซเครติสครับผมซึ่งเป็น Greek philosopher อีกแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญนะครับที่เป็นรากฐานให้ประวัติตะวันเรียกว่า ปรัชญาของตะวันตกเลยทีเดียวเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของจริยธรรมและการรู้ฝั่งวิธีการตั้งคำถามเขาค่อนข้างโด่งดังนะครับเรื่องวิธีการตั้งของคำเรียกว่าการตั้งคำถามของเขาเนี่ยเป็นที่ก่อกวนเลยทีเดียวสำหรับบางคนนะครับบางคนก็ไม่ชอบเขาเลยเพราะว่าคนอะไรทำไมมันถามเก่งขนาดนี้นะครับแต่จริงๆแล้ววิธีการถามคำถามเขาเนี่ยมันทำให้เกิดการคิดเชิงวิพากษ์ครับแล้วก็เปิดเผยความเชื่อที่จริงแท้ของคนที่คิดแบบนั้นลองจินตนาการว่าคุณผู้ฟังถูกถามบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะเจอต้นตอของความคิดและนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาเนี่ยหรือโซเครติสเนี่ยพยายามค้นหาเขากล่าวไว้อย่างหนึ่งครับน่าสนใจเขากล่าวว่าชีวิตที่ไม่ได้พิจารณาเนี่ยไม่ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่เราจะอยู่ไปทำไมถ้าเราไม่ตั้งคำถาม น่าสนใจมากเลยนะครับทีนี้เขาพูดว่าอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ BuridansAss ครับผมเรื่องเล่าของลานั่นเองซึ่งหิวน้ำแล้วก็หิวข้าวมากๆมันถูกวางอยู่ระหว่างกองฟางกับกองน้ำมันไม่สามารถเลือกได้ว่าจะไปซ้ายกินน้ำหรือจะไปขวากินข้าวดีทีนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้กันบ้าง คนที่2ครับเราน่าจะไม่เคยเจอหรือใกล้เคียงเขามาก่อนครับกับฮันนาอาเรนนะครับเขาเป็นนักทฤษฎีการเมืองชาวเยอรมันอเมริกันนะครับที่รู้จักกันในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับธรรมชาติของระบอบเผด็จการรวมศูนย์หรือว่าเผด็จการแบบสมบูรณ์นั่นแหละนะครับในผลงานที่ทรงอิทธิพลของเธอนะครับที่ชื่อว่า The Origin of Totalitarianism นะครับซึ่งเธอเนี่ยได้สำรวจรากฐานและลักษณะของการปกครองแบบเผด็จการ โดยวิเคราะห์การขึ้นสู่อำนาจของลัทธิฟรานซิสแล้วก็เรียกว่ามีหลาย ๆ อย่างนะครับที่น่าสนใจด้วย อีกอย่างก็คือแนวคิดนะครับที่เรียกว่า the banality of evil หรือว่า ผมไม่แน่ใจจะแปลว่าอะไรความธรรมดาของความชั่วร้ายหรือว่า normal evil แล้วกันนะครับก็จะเป็นความคิดหลักของเธอแล้วกัน เขาได้บอกว่าอะไรบ้าง ความขัดแย้งที่ท้าทายนี้ทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเสรีภาพและการกระทำหากลาแสดงถึงตัวแทนที่มีตัวลาเนี่ยแสดงถึงตัวแทนของเหตุผลนะครับ การตัดสินใจไม่ได้เนี่ยสามารถเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดหายนะได้เลย หรือว่าทำให้ลาเนี่ยตายนั่นเองหิวตาย เรียกคอนฟิวเชียสนะครับหรือว่าขงจื้ออย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับครั้งที่เราก็เจอเขา ปัญหาของลาเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการขาดความรู้ที่แท้จริง ในการรู้ซึ้งเราควรเห็นทางเลือก แม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่มีทางเลือกเลยก็ตาม ซึ่งอาเรนเนี่ยก็ได้บอกว่ามันทำให้เห็นเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งนะครับ แต่ทั้งนี้ก็อาจจะบ่งบอกให้ถึงข้อจำกัด และเอ้ยมันมีเหตุผลไหมนะถึงแม้ว่าทางเลือกจะเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็ต้องเลือกที่จะทำหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เลือกเลย โซเครติสก็บอกนะครับว่าอาเรนเนี่ยได้ยกประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ว่าการกระทำของเราหรือ action ของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลหรือว่าสะท้อนมาจาก will ของเรา แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากความไม่แน่นอนหรือเปล่า ขงจื้อก็บอกว่าเฮ้ยใช่แล้ว นี่คือหัวใจของความถูกต้องและความเหมาะสม ในการตัดสินใจเลือกเส้นทางใดๆก็ตาม แม้ว่าการเลือกจะดูเหมือนเท่าเทียมเนี่ยมันสำคัญนะ ซึ่งอาเรนเนี่ยก็บอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วการขัดแย้งเนี่ยสอนให้เรารู้และกันเกี่ยวกับความจำเป็นของการตัดสินใจท่ามกลางความไม่แน่นอน ซึ่งขงจื้อเองก็ได้บอกว่ามันเป็นความสมดุลนะครับและความพอดีนะครับ moderation นะครับที่ควรจะเป็นตัวนำในการตัดสินใจของเรา ไม่เพียงแต่เหตุผลเท่านั้น แต่ด้วยคุณธรรมด้วยหรือว่า virtue นั่นเอง ซึ่งโซเครติสเนี่ยก็ได้บอกว่าแล้วการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเป็นการเลือกหรือเปล่าล่ะ การเลือกที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยก็เป็นการเลือกไม่ใช่หรอ เหมือนตอนแรกไง เราไม่เลือกที่จะสับรางก็ไม่เลือกแต่มันก็เป็นการเลือกนะ ซึ่งคอนฟิวเชียสหรือขงจื้อเนี่ยก็เป็นความคิดที่ลึกซึ้งนะครับ การกระทำและการไม่กระทำเนี่ยล้วนมีผลลัพธ์และคุณธรรมของมันเอง ส่วนอาเรนเนี่ยก็ได้บอกว่าลองพิจารณาถึงผลกระทบต่อการกระทำทางการเมือง ลาไม่สามารถตัดสินใจได้ก็ต้องอดอาหาร สังคมไม่ได้ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน เมื่อผู้นำไม่สามารถตัดสินใจได้ ใช่ไหม คอนฟิวเชียสหรือขงจื้อเนี่ยโอ้เขาก็ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องความเป็นผู้นำอยู่แล้วเนาะผู้นำก็ควรจะสะท้อนสิ่งนี้ถ้าขาดความกล้าในการตัดสินใจผู้นำก็ล้มเหลวในฐานะหน้าที่ของพวกเขาการปฏิบัติต่อคนที่พวกเขานำพามาเนี่ยมันผิดอยู่แล้วเนาะถ้าผู้นำไม่ได้นำ ซึ่งอาเรนเนี่ยก็บอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพของการตัดสินใจเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่ความเท่าเทียมของตัวเลือกแต่ขึ้นอยู่กับความเร่งด่วนและจริยธรรมของการเลือกนั่นเอง โซเครติสก็ได้บอกว่าแล้วท่านคิดอย่างไรล่ะขงจื้อเกี่ยวกับคุณธรรมภายในที่ต้องมาพร้อมกับการตัดสินใจเหล่านี้เราควรจะทำยังไงดี มันเป็นการบ่มเพาะคุณธรรมภายในที่ทำให้เราสามารถเลือกเส้นทางที่ดีกว่าได้แม้ว่าทางเลือกเหล่านั้นจะดูเหมือนกันภายนอกก็ตาม โอ้เรียกได้ว่าเป็นข้อสรุปที่เหมาะสมกับการสนทนาของเราเลยเราควรจะไปตัดสินใจเลือกกันแล้วดีไหมไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวลาหิวตายเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อเหมือนลาตัวนั้นก็ได้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ BuridansAss ทีนี้พร้อมหรือยังครับสำหรับ Sim Mode หรือว่า Simulator Mode เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะ ยากสักแค่ไหนกันเชียว
You will tangle with a famous dilemma,
โอ้ ตอนนี้ครับเราจะได้มาอยู่ใน Dilemma นะครับที่
making choices that twist classic philosophical quandaries
เรียกว่าเป็นคลาสสิกแล้วกันมาลอง
into amusing results.
ดูว่าผล
Let's see if you can guide this famously indecisive donkey
จะเป็นยังไง มาลองดูว่าเราจะนำพาลา น้อยตัวเนี้ย
or not. The fun, after all,
ไปถึงไหน
is in the attempt and the absurdity of the outcomes.
ความสุขเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำหรือว่าการเลือกที่จะไม่ทำโอเคอุ๊ยถ้าเราช้าเนี่ยเราก็จะยิงไม่ได้เนาะถ้างั้นผมขอเลือกเอ๊ะผมทำไงอ๋อผมเลือกไปให้มันกินก่อนเลยดี
Hey,
กว่า
this is a test of will, not strength.
อุ้ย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  โอเคครับผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ ที่เราแล้วแหละ
What have you done?
ปัญหามันอยู่ที่ ลา
Look at him roll away like a runaway hay bale.
<laughs> เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับ
This is a thought experiment, not pinball.
นี่มัน Thought Experiment นะไม่ใช่เกมพินบอล
Before we proceed to the next round,
ด่านแรกนะครับเรา จะเห็นได้ว่าน้อง
let's take a moment to reflect on your experience with this level.
ลาตาย เขาบอกว่าให้ลองคิดดูหน่อย
This particular thought experiment posed quite a challenge in converting philosophical quandaries.
เอ๊ะว่ามันเป็นยังไง เอาละครับกลับมาแล้วครับสำหรับรอบที่2นะครับหลังจากที่เราฟังเขาพูดไปรอบนี้ครับเอ้ยเรามีของด้วยแต่ว่า ถ้าผม เลือกไปกินน้ำเนี่ย
Oh, no, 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 don't do this! Let the donkey decide!
<laughs> ผิดแผนครับผิดแผน
What the heck? This is an oceanic horror show! Now our donkey's shark bait,
อย่างน้อยเรารู้แล้วนะ ครับว่าเลือกฟาง เนี่ย
thanks to your bucket shenanigans.
ก็ตาย เลือก น้องน้ำเนี่ยก็ตายเช่นเดียวกันมาลองดูกันครับคราวนี้เราจะทำยังไงดี หรือเราจะ ลองไม่เลือกไหมครับ ลองให้น้องลาเนี่ยตัดสินใจเองแต่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันจะตายเนาะแต่เราลอง absurd ดูดีกว่าหรือว่าสิ่งที่เราลองไม่เลือกในสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ แล้วเรามาลองดูกันว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนละกันนะครับซึ่งสำหรับเรื่องของลาตัวนี้นะครับจริงๆอย่างที่เราได้บอกไปว่าบริดันเนี่ยเป็นชื่อของนักปรัชญาที่คิดค้นนะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในของเรื่องของบริดันเนี่ย แหละ
It seems our indecisive friend
มาน่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลือกทั้งน้ำแล้วก็ กองฟางเนาะได้ครบทุกอันและ10 เมตรกับ10 เมตรเนี่ยมันไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลย แล้วก็เราลองทางเลือกที่ไม่เลือกแล้วนะครับเราก็คงจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BuridansAss ดีกว่าว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจริงๆ BuridansAss เนี่ยก็คืออย่างที่บอก Buridan ก็คือชอน Buridan แก Ass ที่มาจากลานั่นเองคือเขาได้เสนอว่าเฮ้ยถ้ามันมีลาตัวหนึ่งยืนอยู่ระหว่างกองฟางและถังน้ำเนี่ยลาก็หิวแล้วก็กระหายน้ำมากๆแต่มันไม่สามารถตัดสินใจได้เลยว่าจะไปทางไหนก่อนจนสุดท้ายเนี่ยมันอดตายแล้วก็เสียชีวิตแนวคิดหลักของการทดลองนี้นะครับทำให้เห็นถึงการตัดสินใจและเสรีภาพของการเลือกหากตัวเลือกที่เรามีเนี่ยเป็นสิ่งที่เท่าเทียมและไม่มีสิ่งใดโดดเด่นหรือเหนือกว่าเราจะสามารถทำการตัดสินใจได้หรือไม่เคยไหมครับคุณผู้ฟังเวลาที่ไปร้านน้ำหรือว่าร้านอาหารแล้วกันแล้วมีโหยเมนูเยอะมากเลยเลือกไม่ถูกเลยจะเอาอันไหนดีเพราะอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ใช่ชอบไปหมดจนไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับแต่เช่นเดียวกันครับถ้ามันมีบางอย่างที่คุณผู้ฟังชอบกว่าคนอื่นคุณผู้ฟังก็คงจะตัดสินใจได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็คงเช่นเดียวกันครับในกรณีที่มีตัวเลือกที่มันมันไม่ได้โดดเด่นกว่ากันเลยมันน่าสนใจทั้งคู่เนี่ยเราก็จะประวิงเวลาไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอาจจะใช้ urgent ของเวลาเนี่ยเข้ามาช่วยตัดสินหรือมันก็เป็นเรียกว่าต้นทางเนาะของการผัดวันประกันพรุ่งหลายๆทีที่บางคนเนี่ยต้องรอ deadline เพื่อผลักดันตัวเองในการทำงาน นะครับทีนี้เราได้รู้จักทั้ง3คนไปแล้วนะครับว่าสถานการณ์นี้มันเป็นยังไงเรามาสรุปกันดีกว่าจาก BuridansAss นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่มีทางเลือกเท่าเทียมกันเท่านั้นนะแต่มันเป็นการสำรวจข้อจำกัดของการมีเหตุผลและเสรีภาพของมนุษย์ต่างหาก ปริศนานี้นะครับยังเปิดโอกาสให้เราเนี่ยพิจารณาว่าความไม่แน่นอนของการเลือกอย่างลังเลเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดเช่นเดียวได้กับการไม่เลือกหรือเลือกเลยนะการเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยมีผลพอๆกันเลยการสนทนาเหล่านี้นะครับชี้เห็นถึงความสำคัญของการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่ทางตรงหรือทางอ้อมรวมทั้งผลกระทบทางจริยธรรมที่เกิดขึ้น การตัดสินใจบางครั้งนะครับอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันกลับซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะมากเพราะการเลือกหนทางใดหนทางหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่เป็นเพียงส่งผลต่อชีวิตของเราเองนะครับจะส่งผลต่อเรียกว่าส่งผลต่อคนรอบข้างอีกมากมายและรวมไปถึงสังคมด้วยอีกต่างหาก ในที่สุดแล้วครับ เรียกว่า Paradox ของ BuridansAss นะครับจะสอนให้เราเห็นว่าการไม่ตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เราไม่คาดคิด expect the unexpected และการที่ทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไปเนี่ยก็อาจจะเกิดจากสิ่งนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะครับ Thought Experiment Simulator ใน EP ที่ 2 นี้นะครับ ผมพยายามจะทำให้มันกระชับขึ้นนะครับ เพราะเห็นจะว่าตัวเกมเนี่ยก็มี dialogue ออกมาให้เราฟังให้เราได้ enjoy กับมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมอาจจะอธิบายทั้งหมดไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะโอเคทำให้มันสั้นๆลงดีกว่า เพื่อให้มันง่ายต่อการติดตาม แล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นคุณผู้ฟังเนี่ยจะเลือกไปทางไหน ให้น้องลากินน้ำให้น้องฟัง ให้น้องฟัง ให้น้องลากินฟาง หรือว่าจะทำอะไรดี อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้น ถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมติดตามเราได้นะครับใน EP ที่ 3 และ EP ถัดๆไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ